เฮ้ย โอ้โห โอ้
Shut down. You have defeated an enemy.
มา อืมมึงบังให้กันเหรอ
Tower has been destroyed. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Retreat! An ally has been defeated.
ไม่ตาย Get ready ก็มาดิครับ มาดิครับ ฝั่งนู้น เจอดีแลก ดีแลก ดีแลก อัพอะไรก่อนดี อัพสองก่อนแล้วกัน โดดบ่อยๆ ก็โฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปล่อยแต่อันนี้มาเนี่ย น่ารำคาญชิบเป๋งเลย เอาไปหนึ่งดอก เอ้ย จะตายแล้วเนี่ย ใจเย็นพี่ ใจเย็น โอ้โห ไปแล้วผม ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห แก๊ก โอ้โห พาตีนมา ลูกพี่ ตาย พาตีนมาอย่างนี้ก็ตาย โอ้โห โดน ป่วนยับยับ มับแดงครับผม มับแดง มับแดง เฮ้ย โอ้โห ไอ้ดีแลก ไอ้ห่า สตันดีจังวะ ฮะ ไหนดูซี่ข้างล่าง อุ้ย เจอลูกพี่ มาหลอดเข้าไป เจ็บไหมเล่า เจ็บไหมเล่า บอกเลยเจ็บ บางเกิน TULEN เนี่ย น่ารำคาญตรงนี้แหละ ไอ้ดีแลก รำคาญจะเป๋ง ไอ้ ปวกเอ้ย
Ground yourself.
มันไม่สี่เหรอ นะคอร์ส
Mmm, simply divine.
ก่อนเพื่อน ไม้เจ็บ ไม้เจ็บ ไม้คาน ไม้เจ็บ อุ้ย
An enemy has been defeated.
อุ้ย
An ally has been defeated.
อุ้ย แตก อุ้ย เกือบด้องเนี่ย โอ้โห
Absolutely electric.
หิวเกิน หิวเกิน
An enemy has been defeated.
พี่ก็หิวเกิน โอ้โห เดินช้าจัด
Shocking.
มีใครให้ช้ากว่านี้อีกไหมเนี่ย ฮะ ช้าเกินอ่ะ ใส่รูนอะไรมาวะเนี่ย มาดิครับ บนอีกแล้วเหรอ มา เดินตามตูดกันต้อยๆนี่แหละมา เดินรอจ้า คีบข้าป้อมแล้วจ้า โอ้โห
Enemy ultimate.
มันไม่ตายนะพี่
Terrible shame.
เหลือมานาเยอะอะ
An ally has been defeated.
เอลันดอร์จ้า พี่ขับ <laughs> โอ้ย
Vedalin Kosun Yan Kozi.
พี่ไม่มา ช่วยเลยนะ
Your tower has been destroyed.
ปั๊มแหกเลยพี่ อืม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 
Ultimate!
โอ้ สุดๆไปเลย
Retreat!
เอาป้อมพี่
Ground yourself.
แค่ช้าง มันกันไม่อยู่หรอก
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
Shut down!
You have defeated an enemy.
กลางพี่กลางแค่ให้ผมก่อนจี
Mmm, simply divine.
โอ้โห
Shut down.
พี่ไม่เคลียร์กลางให้เลย
An enemy has been defeated.
อะ
An enemy has been defeated.
เลยพี่เลย ไป เลย
Your team has destroyed a tower.
เอาไปเลยเอาไป ใจเราเอาไปได้เลย
Shocking!
โอ้ยเจ็บ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอจิ้มหน่อย
An ally has been defeated.
<laughs> ไอ้ จ๊อก ดึงมันมาพี่ดึงมัน มา
Am I not radiant?
ตายละตายละพี่เข้าไปอย่าง
An ally has been defeated.
นั้นผมก็ช่วยไม่ได้นะ วีเจ็บ มาลอดพี่ สวยครับ ตามไม่ทัน เฮ้ยไม่ตาย อือหือ
An ally has been defeated.
ตาย อุ้ยเจอโอเมนอุ้ยอุ้ย อุ้ย
You have been defeated.
Well Bangor,
ว้า
An
Yamba.
เธอก็มาจะเอ๋พอดีเลย
ally has been defeated.
เออ ขอโทษครับ
Advance on the enemy, Chaugnar.
ไม่คิดว่าพี่จะอยู่ตรงนั้นนี่นะ
Advance on the enemy.
ข้างล่างอ่ะพี่ มาเป็นเพื่อนหน่อยผมกันไม่ได้นะ
Your tower has been destroyed.
Absolutely electric.
ปล่อยให้มันหนีรอดไปได้ไงดึงมันมา <laughs> ดึงใครมาแล้วพี่
Mmm, simply divine.
พี่ดึงใครมา มาดิ สักตัวหนึ่ง ฮึบ ฮึบ ฮึบ
Ground yourself.
นู่นฟินิกซ์ไปนู่นแล้วนู่น
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
มา นครมา ลุย ลุยลุยลุย เฮ้ยมาฟานป่ะมาฟานป่ะ เอ้า พี่ อุ้ย
Shocking.
โอ้โห แกล้งกันชัดๆ แบบนี้มันแกล้งกันชัดๆนี่หว่า อืมมึงบังให้กันเหรอ มึงบังให้กันเหรอฮะ
Your team has destroyed a tower.
ดีจ็อบ ไม่มีอันตีนะพี่ ข้างล่างนะมันดันรัวอยู่นะ พี่เอ๋ย
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ไม่ตายวะ ไอ้นาคอตมึงอยู่ไหน มานาหมดวะพี่
Ultimate.
โอ้โห มึงก็ห้าวเกินนะโจ๊กเกอร์ เลือกแค่เนี้ย
An enemy has been defeated.
ก็ไม่ได้ดูเลยว่ากูมีจิ้วจิ้วอยู่ กลับบ้านก็ได้วะ อืมอืมเอาคองเอาคองเพื่อนตีอยู่แล้วครึ่งหลอดแล้ว
Am I not radiant?
เอรอนดอล เอรอนดอลเอรอนดอล
This power is exquisite.
มาแก้กล้อน มา ตายว่ะหน่อยเดียวเอง
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเสียดายว่ะ หนึ่งมาพี่ หนึ่ง ตัว
Your team has destroyed a tower.
ขอตัวเดียว สวย เข้าไปเลย
An ally has been defeated. Onslaught! Your team has destroyed a tower.
โอ้ย เฮ้ย
Double kill!
ไอ้นาคอดมึงต้องซุ่มอยู่แถวๆนี้แหละ
Shut down!
มาบัฟแดงใช่ไหมล่ะ มึงต้องอยู่แถวๆนี้แหละวาร์ปแถวนี้แหละ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรพวกเราก็สู้กันไป สู้กันไปเพื่อน สู้กันไป
Retreat!
Shocking.
ฆ่ามันไหมล่ะ
An ally has been defeated.
ไปแล้วทั้งนั้นนะ
Kratos has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ไอ้โจ๊กนี่ไอ้โจ๊กนี่ ห้าว
Attack
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามากันเอามากัน ตีเลยเพื่อนตีเลยตีเลยตีป้อมเลย
An enemy has been defeated. You have been defeated.
ตีป้อมเลย ตีป้อมตีป้อม
An enemy has been defeated.
เนี่ยตีป้อม <laughs> เกือบแพ้นะเนี่ยถ้าตายหมดอะแพ้เลยนะพี่
Victory!